นี่คือหน้าตาปุ๋ยของเราครับพี่น้อง สิบหกแปดแปดสอง ศูนย์ศูนย์หกสิบหนึ่งตราช้างกระชากลากหนึ่งนะครับผม พี่น้อง พื้นที่เก้าไร่ ผมแบกมาสามถุงพี่น้อง เฉลี่ยแล้วตกไร่ละสิบหกกิโลนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่กำลังพอดิบพอดีนะครับ ปกติแล้วเขาจะหว่านปุ๋ย ก่อนถอนสองถึงสามเดือนนะครับผม เพื่อให้หัวมันเนี่ยมีระยะเวลาการขยายหัวพี่น้อง แต่วันนี้วันที่สิบมิถุนายนแล้ว อีกบ่กี่มื้อเนี่ยจะถอนแล้ว เต็มที่ผมให้เดือนหนึ่งเอาก่อนถอน วางแผนไว้ว่าจะถอนวันที่สิบเดือนหน้านะครับผม ก็คือวันที่สิบกรกฎาคมว่าหัวมันจะขยายไปขนาดไหนนะครับ พี่น้องเนาะเดี๋ยวโกยเบิ่งจักเงาพี่น้องเอานี่โกโดโกมูเลย เอานี่โกยต้นงามก่อนเฮาเป็นไงเบิ่งดูโอ้ยมือเดียวเนาะพี่น้อง นี่นะครับ นี่คือหัวมันเท่าไรก็หกเดือนปลูกสิบแปดท่านว่าพี่น้อง นี่คือหัวของเขา นี่ ประมาณนี้นะครับ มันหน้าเนาะพี่น้อง ฝนพึ่งมาจักสิเฮ็ดจังไดแล้ว ผมก็เสี่ยง ถามว่าใส่ปุ๋ยสูตรไหนพี่น้องครับ สิบหกแปดแปดผสมศูนย์ศูนย์หกศูนย์ สูตรเดิมนะครับ เป็นปุ๋ยที่ผมผสมไว้แล้วนะครับผม เนาะพี่น้อง